หาเชียงยำเชียงยำหาโลโลหาโลโลโลเชียงยำเชียงยำ
How do you do?
หาโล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 
How do you do?
หาโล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 
<laughs> พายอาใส่เสื้อสีอะไรคะ
ผีเสื้อสีชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษว่าไง
Pink.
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 Pink. สีกางเกงพายอาใส่กางเกงสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่า
Blue.
Blue ผมพายอาสีอะไรคะ
สี
ผมสีอะไร
สีสี
เนี่ยผมสีอะไรคะเนี่ย ผมแม่ปุ๊กสีอะไรคะ
ฮะ
ผมแม่ปุ๊กสีอะไร
สีสีดำ
สีดำภาษาอังกฤษว่าไง
Black.
Black ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง อันนี้สีอะไรหมอน
สีแดง
หมอนสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่าไง
เด้
Red สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงคะ สีเขียว
Green.
สีเขียวว่าไงนะคะ
Green.
Green สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
Yellow.
Yellow
เหลือง
สีเหลืองใช่ไหมคะ
Yellow.
<laughs> สีขาวภาษาอังกฤษว่าไง
White.
White สีอะไร
White.
White สีอะไร
White.
<laughs> White สีขาว
ไว้สีขาว
สีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่าไง
Brown.
Brown
Brown.
One two three ได้ไหม One
Two.
three
Four.
five
Six.
seven
Seven.
Seven แล้วอะไรต่อ
Nine.
Eight
Nine.
10.
10 10 10 10. 10 10 10
A B C ได้ไหมลูก ท่อง A B C ได้ไหม
A R
A B C
D E F G H
S.
I J O P Q R S T U V W X Y Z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 .